สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อวานไปนาก็ได้บักหอยเชอรี่มาจ้าเพื่อนๆ นี่ได้มาจากท้องทุ่งนาจ้าเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้าเพื่อนๆ มีเปลือกสีทองกับเปลือกลายๆสีดำๆเนาะเพื่อนๆ หอยเชอรี่เป็นศัตรูของเกษตรกรในการทำนาจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าเขาสิกัดกินต้นข้าว ตอนต้นข้าวอ่อนๆน้อยๆเนาะเพื่อนๆ แต่ก่อนนี่บักหอยเชอรี่ยังบ่ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศเนาะเพื่อนๆ บ้านเราก็สิบ่มีก็สิรู้จักแต่หอยนา แต่พอหอยเชอรี่เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนาะเพื่อนๆ ก็หอยนาก็เริ่มหมดแล้วก็สิเห็นแต่หอยเชอรี่เป็นส่วนใหญ่จ้าเพื่อนๆ มามื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดเมนูเกี่ยวกับหอยเชอรี่จ้า หอยเชอรี่เราได้มาจากนาเนาะเพื่อนๆ เราก็จะต้องมาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเพื่อที่จะให้เขาคายเศษอาหารเศษดินที่เขากินเข้าไปออกเนาะจ้าเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็สิไปล้างน้ำให้สะอาดเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเราล้างเสร็จแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเพื่อนๆ ดูเทียบกับฝ่ามือจ้าเพื่อนๆ ตัวใหญ่แฮงโอ้ตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆ เมื่อน้ำเดือดแล้วจ้าเพื่อนๆ เราก็สิเอาเกลือใส่ลงไปเพื่อดับคาวเนาะแล้วก็
ใส่โลด
อ่า ใส่ลงไป อ้าว ต่อไปใส่มะขามลงไป มะขามเปียกจ้ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเพื่อที่จะให้เนื้อของ เอ่อ บักหอยเนาะจ้ะแข็งจ้ะเพื่อนๆ
ใส่โลด
แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ใบมะกรูดเพิ่มความหอมดับความคาวจ้ะเพื่อนๆ
ใส่โลด
อ่า ต่อมาเราก็สิใส่หอยลงไปจ้ะเพื่อนๆ
เป็นไงล่ะครับ
เอาลูก
ใส่โลด
อ้าว ตัวใหญ่สุดลงไปครับ
ฉันโลด
ใส่เลย เทลงไปเลยครับ ใส่เลยครับ ใส่ลงไปเลยครับโอ้ เยอะได้มาเป็นคูถังเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับผมได้มาคุถังใหญ่หนึ่งจ้ะเพื่อนๆ ใส่เลยครับ ใส่ไปเลยครับใส่ลงไป อุ้ยเต็มหม้อเลยเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยครับ
อันนี้จะตก
ครับผม หมดย่าง
ยัง
ใส่ลงไปเลยครับผม
มันจะไม่ตกหรอแม่
อ่า นี่ครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ เขาก็จะได้สุกได้ทั่วเนาะเพื่อนๆ เต็มหม้อเลยจ้ะเพื่อนๆเราจะใช้เวลาประมาณ
แม่เขาบอกว่าภาคอีสาน
สามสิบ นาทีเนาะ เพื่อต้มหอยเชอรี่เขาก็จะได้สุกนะจ๊ะเพื่อนๆ เมื่อเขาสุกเขาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ จะสังเกตเห็นว่าตรงฝาหอยเนี่ยจ้ะเขาจะเปิดออก จะมองเห็นหัวหอยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่ ป่าทีนี้เราจะมาแกะหัวหอยกันจ้าเพื่อนๆ ว้าว ใส่ถาดได้เต็มถาดเลยจ้ะเพื่อนๆ แบบนี้ก็น่ากินไปอีกแบบเนาะเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้า ที่นี่เราก็จะมาแกะหัวหอยออกจากเปลือกเนาะจ้า จ้า หลังจากที่เราต้มแล้วเพื่อนๆ เห็นไหม เราก็จะได้หอยต้มแบบนี้ เห็นไหมตัวนี้ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยเพื่อนๆ เราก็จะมาแกะหอยนะเพื่อนๆ จ้ะ เดี๋ยวจะเทียบให้เพื่อนๆดูขนาดของช้อนนี่นะเพื่อนๆ ช้อนกับหอย ว้าว
ไวไว
ช้อน ช้อนพอดีกันกับหัวเลย แต่อันนี้นะเพื่อนๆ เราก็จะใช้หางช้อนเด้อเพื่อนๆ แกะออกมา เห็นไหม แกะตัวหอยออกมา เห็นไหม ถ้าเขาสุกนะเพื่อนๆนี่ เขาก็จะออกมาแบบนี้เลย ออกมาทั้งตัวเลย นี่เพื่อนๆ จ้ะ เห็นไหม อ่า แล้วก็ใส่กระมังเลย อ่า อันนี้ก็คือการเอาหอยออก ถ้าไอเฮาสั่นก็ได้จ้ะเพื่อนๆ นี่ เขย่าเขย่าแบบนี้นะ นี่ แล้วเขาจะหัวเขาก็จะหลุดออกมาจากเพื่อนๆ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ใส่นี่ไว้ นี่ เขย่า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  เห็นไหม หัวเขาก็จะหลุดออกมา ก็ใส่ในชามไว้ นี่ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้เพื่อนๆ แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนถนัด จะเอาแบบไหนก็ตามสะดวกเลยจ้า
แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับ ใช้ช้อนหรือจะใช้แค่มือก็ได้
ใช่
ใช้มือก็จะเขย่าเขย่า
ใช่เห็นไหมเขาก็จะหลุดออกมาเลยเพื่อนๆ
ใช้ช้อนก็จะแงะออกมา
นี่ หลุดออกมาเลย นี่ นี่
แต่ไม่ใช่เอาหมดนะเพื่อนๆมันจะเหลือส่วนในของมันอยู่
หลุดออกมาเลย อืม
ส่วนนั้นเราจะไม่กิน
หอมไหม หอมไหม กลิ่นหอมไหมน้องกรณ์
ห้าม
หอม หอมใบมะกรูด หอม
มาหอบ
นี่เห็นไหม เขย่าเขย่าแบบนี้ก็ออกมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ
มาหอบ มาหอบ
เราก็แกะเลย นี่เห็นไหม
มาหอบมากเลย
อันนี้ก็ออกมาหมดเลย เห็นไหม
มันมาหอบมากเลยนะแม่นะ
หอมมากเลย
มาหอบ ทรงผมมาหอบ
อืม หอมมากเลย
มาหอบมากเลย
ขั้นตอนต่อไปเนาะเพื่อนๆ หลังจากที่เราแกะหัวหอยออกมาแล้วจ้าเพื่อนๆ เห็นบ่ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ แกะเอาแต่ส่วนหัวเนาะ ส่วนไส้เราก็จะทิ้งไปเนาะเพื่อนๆ ที่นี่ว่าหอยเชอรี่เนี่ยเขาจะมีต่อม อยู่ตรงนี้ นี่เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยค่ะ ต่อมอยู่แถวแถวหัว จ้า ต่อมนี่บางคนกินไปแล้วก็ ปวดหัว เนาะ ก็เลย จะเอาต่อมตรงนี้ออกจ้าเพื่อนๆ นี่ ต่อมตรงนี้ออกก่อนเด้อ ก็ใช้มือแงะออกเลยเพื่อนๆ ก็จะเป็นหัวเล็กๆแบบนี้จ้ะ ต่อมนี้เราจะไม่เอา แต่ว่าส่วนหัวแบบนี้เราก็จะเอาไว้จ้าเพื่อนๆ นี่นะ นี่ ดูอยู่ข้างๆ นี่ ตัวนี้ออกมา ออกมาหมดทั้งใสเลยจ้ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาส่วนที่เป็นใสทิ้งไป เหลือหัวไว้ พอหัวก็ต้องกลับมาดูนี่ ตัวที่นูนๆออกมานี่เพื่อนๆ เห็นไหม เราก็จะ ใช้ มือแคะออกเลยจ้ะเพื่อนๆ เขาจะเป็นหัวเล็กๆ หลายคนกินแล้วปวดหัวเนาะ ก็เลยจะเอาออก ก็จะเหลือไว้แต่หัวใหญ่ๆแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ แคะออกเลย นี่จ้าเพื่อนๆ หัวหอยเชอรี่ที่ เฮาแกะตาออกแล้วก็ คัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นหัวของเขาจ้าเพื่อนๆ นี่ จ้ะ เราก็เก็บไว้ทำเมนูได้หลายอย่างเลยจ้าเพื่อนๆ บ่ว่าจะเป็นก้อย ผัด หรือว่าแกงอ่อมก็ได้จ้าเพื่อนๆ